งานของครูเป็นงานพิเศษผิดแปลกกว่างานอื่นๆกล่าวในแง่หนึ่งที่สำคัญก็คือว่าครูจะหวังผลตอบแทนเป็นยศสัก์ความร่ำรวยหรือประโยชน์ทางวัตถุเป็นที่ตั้งไม่ได้ผลได้ส่วนสำคัญจะเป็นผลทางใจซึ่งผู้เป็นครูแท้ก็พึงใจและภูมิใจอยู่แล้ว พระราชดำรัสของพระบาทสมเด็จพระประมินทรมหาภูมิพลอดุลจเดชพระราชทานแก่ครูอาวุโส9ตุลาคมพุทธศักราช2516 มือใครที่คอย้นเดาเติมแต่งให้ฟ้าแพลวเพ้าให้ดาวทุกดวงไดบเปล่งประการ โดยไม่หวังสิ่งใดตอบแทนเพียงเดียวพบโคจรวิธีได้เรียนรู้วิธีสอง่แสง